สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกงไก่มะเขือกันนะ อ่า แรกเลยใส่น้ำพริกแกงลงไปครับ อืม น้ำพริกแกงนี่สิบบาทนะ หยอดปลาไปหน่อยนึง อ่า เสร็จแล้วเราเอาไก่ลงเลย ครับ มีเนื้อมีตีนด้วยนะ คั่วไปเรื่อยๆครับผม คั่วให้พริกแกงเนี่ย แทรกเข้าไปในเนื้อไก่นะ ผัดให้แห้งเลย เราจะใส่ น้ำที่หลังนะเราคั่วให้แห้งก่อนนะ ประมาณนี้ ทำง่ายๆครับอยู่กับบ้าน อันนี้แกงไก่มะเขือนะไม่ไม่ได้ผัดเผ็ดนะครับถ้าผัดเผ็ดน้ำคลุกคลิก ผัดพริกแกงเขาแทรกลงไปในเนื้อไก่นะฮะ ผมใส่ตีนได้ไงผมอยากกินตีนแล้วผมก็ มีเลือดด้วยนะครับเลือดแล้วก็ใส่ที่หลังนะฮะ รวนมันรวนให้เขา ให้ข้างนอกเขาสุกหน่อยๆอ่ะ นี่คือสูตรเลยนะ รวน ให้แห้งเลย ให้แห้ง อันนี้ผมด้นสดเลยนะวิธีทำ แกงไก่มะเขือ สูตรเบิร์ด ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะครับเราพลิกแพลงได้ครับแต่เราก็อย่า ดัดแปลง บิดเบือนให้มันไป มากกว่าเก่านัก เอายืนยืนพื้นสูตรหลักไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เพิ่มเอาได้ อ่าอันนี้ไก่เริ่มแห้งแล้ว ผมก็จะใส่น้ำลงไป นะครับ ใส่น้ำอ่า แกงไก่ แกงไก่น้ำไข่จะมีน้ำหน่อยนะครับประมาณนี้ อันนี้เราก็จะรอเขาเดือดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่าเดือดได้ที่ละผมจะใส่รสดีหน่อยนะรสดีก็ประมาณอ่ะครึ่งช้อนช้อนโต๊ะพอ ปรุงเพิ่มนะครับ น้ำตาลน้ำตาลครับใส่นิดเดียวนะน้ำตาลนะให้ตัดตัดเฉยๆเนี่ยประมาณขนาดนี้นะครับ ไปก็จะเป็นชูรส ชูรสก็ไปปลายทัพพีอ่ะ นะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่มะเขือ อ่ามะเขือไปเลย ถ้าใครไม่ชอบมะเขือสุกมากก็ไม่ต้องให้เดือดนาน ถ้าใครชอบมะเขือสุกก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ แต่ผมสำหรับผมแล้วไม่ค่อยชอบสุกมากเท่าไหร่นะ มันจะเละนะครับ อ่า อ่า ต่อไปนะครับมะเขือจะผมจะสุกแค่นี้นะ พอดีพอดี ต่อไปเราจะใส่เลือด อ่า เลือดเนี่ยสุกง่าย เราไม่ต้องเดือดนานนะ เลือดเนี่ยมันสุกมาแล้วพูดง่ายเลยนะ แต่ว่าเราทำให้มันสุกอีกนิดนึง อย่าไปคนนะ เดี๋ยวมันจะเละมากนะครับ อ่า ให้เขาเดือดอีกหน่อยนึง นะครับ อันนี้ เขาเดือดนะ อ่า ต่อไปก็จะใส่ พริกนะครับ ผมใส่ลูกโดดเลยนะ ชอบลูกโดด แต่ไม่ใช่พริกแกวนะ เป็นพริกจินดา ใส่ลูกโดดไปเลย ใส่ทั้งเม็ดอย่างนี้แหละ ไม่ได้หั่น แต่ว่าใครจะเอาแบบว่าพริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับ เขียวแดงหั่นก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ผมชอบแบบลูกโดด นะฮะ ลูกโดดแบบเผ็ดไม่มาก กำลังกำลังดี ไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ เนี่ยครับ ใส่ไปเลย ประมาณนี้ ต่อไปก็จะ ใส่ใบกะเพรา ไปนะครับ ทีนี้ก็เราไม่ต้องคนเยอะนะ ให้พอดีพอดีนะครับ นี่ประมาณนี้เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินไหม นะครับ อันนี้เป็นไก่ตลาดไง ไก่ตลาดก็จะสุกง่ายนะครับ ถ้าเป็นไก่บ้านไก่อะไรเงี้ย ก็ควรจะให้นานกว่านี้สักหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ ประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้ว กินข้าวกัน